ในศาสนาโบราณนะครับก็มีเทพเจ้ามากมาย ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็มักจะคิดมาเพื่ออธิบายพลังอำนาจธรรมชาติอะไรที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมฮะ อย่างเช่นฟ้าผ่าก็เห็นว่าต้องเป็นเทพซุสกำลังโมโห พระอาทิตย์ขึ้นก็คิดว่าเป็นเทพรากำลังท่องเที่ยว หรือฝนตกเนี่ยก็คิดว่าเป็นพระพิรุณทำให้เกิดเป็นเทพเจ้าโด่งดังมากมายที่เราได้รู้จักกันในวันนี้นะฮะ แต่ว่าคนโบราณเนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดคิดเพียงเท่านั้นนะ ยังมีเทพอื่นที่เพื่อนๆเนี่ยคงยังจะไม่รู้จักกันด้วย ซึ่งสาเหตุที่เขาลืมไปนะก็คงจะไม่แปลกหรอกถ้าเราได้มาฟังคลิปในวันนี้ รายการแค่เราแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะฮะ เราจะมากับเรื่องราวของ ห้า องค์เทพสุดเกรียนที่ไม่รู้ว่าจะมีไว้เพื่ออะไรนะฮะ เมื่อพร้อมกันแล้วเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ อันดับ ห้า เทพแมชชิซิโคเปอูเทพแห่งตด โอ้ย ชื่ออ่านยากเกิน เทพนี้นะครับเป็นเทพเจ้าของชาวอินนู หรือว่าชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในแถบแคนาดาหรือว่าอเมริกาเหนือนะฮะ น่าจะประมาณพวกอินเดียนแดงอะไรแบบนี้แหละ แล้วถ้าเพื่อนๆเคยดูหนังพวกอินเดียนแดงนะฮะ ก็จะรู้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขามีความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็เชื่อว่าสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยจะสื่อสารกับพวกเขาผ่านทางปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ เช่น พอเห็นควันไฟที่มีลักษณะแปลกๆ เราผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นหมอผีของเผ่านะฮะ ก็จะทำการตีความว่าเทพเจ้าเนี่ยต้องการสื่ออะไรกับเขา หรือว่าพอฝันเห็นอะไรแปลกๆเนี่ยหมอผีก็จะมาแปลความ ถ้าเพื่อนๆเคยดูพวกหนังหรือการ์ตูนของอเมริกานะฮะ จะเห็นว่าพอมีฝันร้ายอะไรเนี่ยเขาก็จะมีเอาเครื่องรางดักฝันมาแปะไว้ข้างบนหัวนอนใช่ไหมฮะ นอกจากการสื่อสารโดยตาเห็นแล้วเนี่ย พวกเขายังเชื่อว่าเทพสามารถสื่อสารผ่านทางเสียงได้อีกด้วย เช่น เสียงฟ้าร้อง เสียงกลอง เสียงแตร แล้วก็เสียงตด ทันทีที่มีคนใดคนหนึ่งในเผ่าตดนะฮะ พวกเขาจะเชื่อว่าเทพเจ้าที่ชื่อว่าแมชิชิโคเปอูโอ้ยไม่อยากจะอ่านชื่ออีกแล้ว เอาเป็นว่าเทพเจ้าแห่งตดแล้วกัน กำลังสื่อสารกับพวกเขาอยู่ พอเวลามีคนตดนะฮะ ที่ประชุมทั้งหมดเนี่ยก็จะเงียบลง เสร็จแล้วพ่อหมอก็จะรีบเดินมาเพื่อฟังเสียง และยิ่งถ้าผู้ชายคนไหนเป็นผู้ชายที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ เขาจะเชื่อว่าเสียงตดของพวกคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นนิมิตหมายที่พระเจ้าส่งมาให้อย่างแรงกล้า ผู้อาวุโสในเผ่านะครับก็จะยิ่งให้ความสำคัญมากขึ้น แล้วก็จะต้องรีบแปลข้อความนี้แบบทันควันเลย การสื่อสารโดยตดเนี่ยนะครับมันสำคัญมาก ถึงขนาดพวกพรานล่าสัตว์ของเผ่าอินูเนี่ยจะต้องเรียนวิธีการตีความจากตดเองเวลาที่พ่อหมอไม่อยู่ เพราะในขณะที่เขาออกไปล่าสัตว์แบบไม่มีพ่อหมอเนี่ยองค์เทพอาจจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเขาอยู่ก็ได้ เอ็งกินถั่วเยอะเกินไป เอาจริงๆอาจจะเป็นกุศโลบายก็ได้นะครับว่าเวลาเราตดเนี่ยให้ตั้งสติ เพราะแบบว่ากำลังล่าสัตว์อยู่ไง แล้วพอตดปุ้งเนี่ยสัตว์ก็จะรู้ตัวได้ ดังนั้นก็หยุดสักพักหนึ่งเพื่อดูท่าทีของสัตว์เหล่านี้ ไม่งั้นอาจจะโดนพวกสัตว์มาตะปบ อันนี้ไม่รู้นะแอดมั่วไปเอง อันดับสี่ เทพเซริมเนอร์ เบคอนแห่งทวยเทพ นี่เป็นหนึ่งในเทพของชาวนอร์สนะฮะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นเทพที่ไม่ค่อยจะปลื้มกับตำแหน่งของพระองค์เท่าไหร่ เซริมเนอร์นะครับเป็นเทพที่มีลักษณะคล้ายๆกับหมูป่า เป็นเทพของชาวไวกิ้ง ด้วยความที่ว่าชาวไวกิ้งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักรบนะฮะ แน่นอนว่ากองทัพเนี่ยก็จะต้องเดินด้วยท้อง ซึ่งก็ไม่เว้นแม้แต่ทวยเทพของเขาเช่นกัน แต่ด้วยความที่ว่าดินแดนแถบภาคเหนือเนี่ยมันจะขาดแคลนหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลยทำให้บนชุมชนเทพนั้นนะต้องมีเทพอยู่องค์หนึ่ง หรือจะเรียกว่าหนึ่งตัวดี ซึ่งคุณสมบัติขององค์เทพนะฮะก็คือมีรสอร่อยมาก หน้าที่ของท่านเทพนะครับมีอย่างเดียวคือถูกฆ่า โดยทุกๆคืนนะฮะที่วันฮาลาหรือว่าในพระราชวังเทพที่มีขนาดใหญ่เกินกว่าที่เราจะคิดได้นะฮะว่ากันว่าที่นั่นเนี่ยมีประตูถึง ห้าร้อยสี่สิบ แห่งเลยนะ แล้วประตูแต่ละบานนะครับก็จะสามารถเปิดให้นักรบตัวโตๆเนี่ยเข้าไปได้แปดคนแบบยืนเรียงแถวหน้ากระดานแบบสบายๆเลย ในที่นั่นนะครับก็จะมีโต๊ะยาวเรียงเป็นจำนวนมาก ซึ่งบนโต๊ะแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะมีแก้วไวน์ที่ทำมาจากเขาสัตว์แล้วก็จานชามมากมาย เพื่อที่จะเป็นโต๊ะอาหารให้แก่เหล่าทวยเทพผู้หิวโหย หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำภารกิจในแต่ละวันนะฮะ ทุกๆวันนะฮะก็จะมีเทพวาลคิรีซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้นำอาหารมาเสิร์ฟให้แก่เหล่าเทพนักรบทั้งหลายแหล่นะฮะ แล้วก็จะคอยดูแลไม่ให้จานอาหารของเทพเหล่านี้เนี่ยพร่องไปจากเมนูต่างๆเลย เนื้อทั้งหมดเนี่ยเขาจะเอามาจากเทพเซริมเนอร์องค์นี้นี่เอง โดยเทพพ่อครัวนะฮะแกจะจัดการปาดคอแล้วก็ชำแหละเมนูต่างๆ อย่างเช่นขาหมูนุ่มๆเบคอนกรอบๆหรือว่าหมูอบน้ำผึ้งให้เหล่าทวยเทพได้อิ่มกัน พอหมดงานเลี้ยงแล้วนะครับ ร่างกายของเทพหมูผู้นี้เนี่ยก็จะรวมกลับมาแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ ก่อนที่จะต้องมาถูกเชือดให้ตายแล้วมาทำเป็นเมนูใหม่ๆของวันต่อมาแบบไม่จบไม่สิ้น ก็ทำให้วาลฮาลานะฮะเป็นสถานที่ที่ไม่เคยขาดเนื้อในการเลี้ยงเลย อันดับสาม เทพเทอร์มินุส เทพเสาหลักกม เวลาเพื่อนๆนั่งรถไปต่างจังหวัดเนี่ยแล้วสังเกตเห็นพวกเสาหลัก เคยคิดกันไหมฮะว่ามันจะมีเทพพยดาอะไรสิงในเสาเหล่านั้นอยู่ อาจจะไม่คิดใช่ไหม เอ๊ะ หรือว่ามีที่ไหนเอาผ้าสามสีไปผูก เรื่องนี้นะครับ ชาวโรมันเนี่ยเขาคิดกัน แล้วก็ถึงขนาดร่ายคำสาปสาปแช่งในเสาเหล่านี้ด้วยเลยนะ เทอร์มินุสเนี่ยนะฮะ น่าจะเป็นหนึ่งในบรรดาเทพที่ชาวโรมันเนี่ยไม่ได้ไปเอามาจากกรีก เป็นเทพเจ้าของหินบอกหลักเขตหรือว่าอาณาเขตนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาเที่ยวยุโรปและได้นั่งรถออกไปที่ต่างจังหวัดของพวกเขานะฮะ ก็จะเห็นทุ่งหญ้าบางที่เนี่ยมีหินโบราณตั้งอยู่ ซึ่งหินเหล่านั้นเนี่ยแหละฮะคือเทพเจ้าบอกหลักเขตนี่เอง แล้วก็อย่าคิดที่จะไปโยกย้ายตำแหน่งเชียวนะ คือถ้าในสมัยโรมันนะครับเขามีกฎหมู่ว่าถ้าใครมาโยกย้ายหินที่เป็นเสาหลักเนี่ย จะต้องโดนคนในแถวนั้นเนี่ยรุมศาลเตี้ยกันจนตาย นอกจากนั้นยังไม่พอฮะ ก็ยังมีความเชื่อที่ไปไกลกว่านั้นอีก คือการโยกย้ายเสาหลักเหล่านี้นะฮะ อาจจะทำให้ครอบครัวของคนคนนั้นเนี่ยชิบหายกันทั้งตระกูลเลยก็ว่าได้ ในเวลาต่อมาเนี่ยชาวโรมันก็ได้ทำการเปลี่ยนรูปแบบจากหินธรรมดาก็ได้กลายเป็นรูปปั้นตัวหนึ่งซึ่งมีครึ่งบนเป็นคนแล้วก็ครึ่งล่างเป็นเหมือนเสาหินนะฮะ ซึ่งก็จะตั้งอยู่ตามที่ต่างๆมากมายเลยแล้วก็ถือว่ามันเป็นเสาหลักของเมือง แล้วเขาก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับคนไทยด้วยนะฮะคือการบูชายัญมนุษย์หรือว่าใช้ชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์เนี่ยนะฮะเพื่อมาทำการบูชาอย่างเช่นกระดูกขี้เถ้าหรือว่าเลือด แต่บางตำนานนะครับก็บอกว่าท่านเทพเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเทพแห่งความสงบไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วเนี่ยการบูชาเทพอาจจะใช้เพียงแค่พืชผลจากการทำไร่นาหรือว่าพวกน้ำผึ้งอะไรพวกนี้เท่านั้นเอง แต่ที่สำคัญเนี่ยจะต้องให้เทพเตอร์มินุสเนี่ยสัมผัสกับฟากฟ้าตลอดเวลาห้ามมีอะไรมาบัง ดังนั้นนะครับเราจึงมักจะเห็นรูปปั้นของท่านเทพเนี่ยตั้งอยู่ในที่โล่งแจ้ง หรือบางทีนะครับถ้าองค์เทพเนี่ยถูกเอามาตั้งอยู่ในบ้านชาวโรมันก็จะเจาะรูหลังคาให้ส่องแสงลงมาบริเวณที่มีเทพเตอร์มินุสอยู่นะฮะ ว่าไปว่ามาก็คล้ายๆกับเทพเจ้าจีนที่คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมักจะไหว้กันนะฮะก็คือตีจูเอียะที่อยู่ในบ้านทุกคนแต่ว่าองค์นั้นจะต้องวางติดไว้กับดิน จากเหตุผลต่างๆที่เราได้ฟังมานะฮะแอดก็คิดว่าชาวโรมันเนี่ยเขาได้ตั้งเทพองค์นี้เพราะมีกุศโลบายอะไรอยู่อย่างหนึ่งก็คือให้เป็นเสาหลักกิโลเมตรนั่นแหละ ที่เขาต้องตั้งท่านเทพไว้ให้สัมผัสกับฟากฟ้าตลอดเวลาเนี่ยก็เพราะให้นักเดินทางที่ผ่านมาสามารถเดินและมองเห็นได้แล้วก็ถ้าหากใครมาเลื่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความมึนงงได้ เขาก็เลยต้องใส่เรื่องราวการสาปแช่งให้ตายกันชั่วโคตรชั่วกัปชั่วกัลป์เข้าไปคนก็เลยจะได้ไม่กล้ามาเลื่อนแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังได้รับอิทธิพลจากเทพองค์นี้อยู่เลยนะโดยคำว่า Terminus นะฮะมันเป็นรากศัพท์ของคำว่าจุดสิ้นสุดของอาณาเขต ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเคยนั่งรถไฟฟ้าในกรุงเทพนะก็จะได้ยินคำว่า Terminal Station ซึ่งแปลว่าสถานีปลายทางนะฮะหรือคำว่า Terminal ที่เราใช้เรียกสนามบินเนี่ยก็มาจากรากศัพท์คำนี้นี่เอง เทพองค์ต่อมาฮะซาโปนาเป็นเทพเจ้าแห่งฝีดาษ เทพเจ้าองค์นี้นะครับเป็นเทพเจ้าของชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งในไนจีเรียที่มีชื่อว่ายูรูบานะฮะ หน้าที่ขององค์เทพเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการแพร่โรคระบาดใส่มนุษย์เลย ว่ากันว่าแรกเริ่มเดิมทีนะครับองค์เทพนี้เนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้นในช่วงที่เขามีไข้ฝีดาษที่มันจะเป็นโรคที่เป็นผื่นคันๆตามตัวแล้วก็ขึ้นเป็นตุ่มๆๆนะแถมมันยังระบาดได้ด้วย พอโรคเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพวกชาวแอฟริกันก็คิดว่าโอ้จะต้องเป็นอำนาจจากองค์เทพอะไรสักองค์ก็เลยตั้งให้มีเทพองค์นี้ขึ้นมาฮะ แล้วชาวยูรูบาเนี่ยก็มีความกลัวเทพเจ้าองค์นี้มากนะจนบางครั้งเนี่ยการจะเรียกพระนามขององค์เทพองค์นี้นะฮะก็ยังเป็นเรื่องต้องห้ามเลยเพราะถ้าหากทำให้ท่านเทพโกรธหรือว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยท่านเทพก็จะสามารถดลบันดาลให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ได้นี่เองฮะก็เลยเป็นโอกาสสำคัญของพวกมิจฉาชีพเลยทีเดียว ในตอนนั้นนะครับก็ได้มีลัทธิลัทธิหนึ่งขององค์เทพนี้ขึ้นมาคือเขาจะเดินไปขูดรีดขูดตังจากชาวบ้านโดยที่อ้างว่าถ้าหากไม่ให้ตังกับเขานะครับเทพเนี่ยก็จะโกรธและองค์เทพเนี่ยก็จะดลบันดาลให้เกิดโรคฝีดาษขึ้นมาในหมู่ครอบครัวของเขา ซึ่งมันก็มีคนที่เขาไม่เชื่อแล้วเวลาต่อมาเนี่ยมันก็เกิดฝีดาษกับครอบครัวนั้นจริงๆราวกับว่ามีอำนาจจากท่านเทพมาดลบันดาลอะไรอย่างนั้นเลยแล้วพวกเขาทำได้ยังไงนั่นแหละฮะ คือวิธีที่ลัทธิพวกนี้ทำถ้ามันดูชั่วร้ายมาก คือเขาจะแอบไปลักลอบเอาพวกสะเก็ดแผลจากคนที่เคยเป็นฝีดาษนะครับเอามาบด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 ให้เป็นผงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะลอบไปตามบ้านต่างๆที่หืออือไม่ยอมจ่ายตังค์ให้เขาเนี่ยพอสบโอกาสเห็นว่าคนบ้านหลังนั้นไม่อยู่เขาก็จะเอาพวกผงที่เขาบดเนี่ยมาถูถูถูตามประตูบ้านตามหน้าต่างบ้าน แน่นอนครับพอคนในบ้านเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะโดนโดนพวกผงนี้แล้วก็ติดเชื้อโรคระบาดกันระนาวเลยทีเดียวผลก็คือในเวลาต่อมานะครับชาวบ้านก็หลงเชื่อในองค์เทพองค์นี้กันแล้วก็ต้องเปตังให้กับลัทธิลัทธินี้ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยแพทย์ตะวันตกนะครับก็ได้นำวัคซีนแก้โรคฝีดาษเข้ามาในชุมชนแต่พวกลัทธิพวกนี้เนี่ยก็เห็นว่ามันไม่ได้การเสร็จแล้วจะต้องกำจัดอีพวกคุณหมอที่เอาวัคซีนนี่มาให้หมดแล้วเอายังไงล่ะอืมอ้างอย่างนี้แล้วกันหมอเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เทพเจ้าโกรธเทพเจ้าฝากมาบอกพวกข้าว่าให้กำจัดไอ้พวกหมอพวกนี้ออกไปให้หมดถ้าไม่กำจัดองค์เทพจะโกรธแล้วก็บันดาลให้เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วทายเสียไอ้พวกลัทธิพวกนี้เขาทำยังไง เขาเอาไอ้ผงเนี่ยแหละไปโปรยว่อนกลางเมืองเลยให้มันแพร่ระบาดต่อคนในเมืองคนในเมืองก็เลยคิดว่าโอ้นี่จะเป็นความโกรธของเทพเจ้าแน่ๆผลก็คือตายกันละนาวฮะวิบัติครั้งนี้นะครับมันต้องใช้เวลาอยู่นานมากจนกระทั่งมีคนมาล้มลัทธินี้ได้แต่กว่าจะล้มได้เนี่ยคือเฝ้ารากมะม่วงกันเป็นพวงละ ก่อนที่จะถึงองค์เทพต่อไปนะฮะถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับผม และเทพองค์สุดท้ายเทพโซชิพิลีเจ้าชายแห่งดอกไม้เทพแห่งเกและกะในหลายๆพื้นที่ของโลกนะฮะก็จะมีเทพเจ้าสำหรับชาววายนะแต่สำหรับเทพเจ้าองค์นี้นะซึ่งเป็นเทพเจ้าของชาวแอสเท็กเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่เจาะจงไปมากกว่านั้นเพราะพระองค์เนี่ยไม่ใช่เทพเจ้าของชาววายเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงเหล่าผู้ชายขายน้ำด้วย My God เขาใช้ความสำคัญอะไรขนาดนี้ นอกจากเป็นเทพเจ้าแห่งจิกาโลแล้วนะฮะท่านก็ยังเป็นเทพเจ้าแห่งความสวยงามความงามการเต้นรำด้วยซึ่งก็ได้มีบ่งบอกในชื่อขององค์เทพแล้วนะฮะที่มาจากคำว่าพิลีที่แปลว่าเจ้าชายบวกกับคำว่าซอลไคทอลที่แปลว่าดอกไม้นะฮะอาจจะดูฟรุ้งฟริ้งนะแต่ว่าดอกไม้ที่องค์เทพสื่อเนี่ยไม่ได้หมายถึงดอกกุหลาบดอกบัวอะไรที่สวยๆงามๆนี่นะฮะแต่มันคือดอกไม้ที่ทำให้เราหายดังนั้นนะครับเวลาที่ชาวแอสเท็กเนี่ยจะบูชาองค์เทพองค์นี้พวกเขาก็จะนำดอกไม้ที่เป็นดอกเมาเนี่ยแหละมาสุมกองรวมไว้บริเวณองค์รูปปั้นทวยเทพพร้อมกับเห็ดเมาอะไรนิดหน่อยหลังจากนั้นนะครับผู้คนในเผ่าก็จะเต้นรำร้องรำกันรอบๆองค์เทพนี่ก็คือเทพเจ้าแห่งปาร์ตี้ยาโบราณนี่เองแหละ เป็นยังไงบ้างฮะพอจะเข้าใจกันบ้างไหมว่าทำไมเทพเหล่านี้เนี่ยถึงได้สูญหายไปตามกาลเวลาเพื่อนๆรู้จักเทพองค์ไหนที่แบบแปลกๆฮาๆอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ด้านล่างนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจประวัติองค์เทพองค์อื่นเนี่ยแอดก็เคยมีทำเยอะอยู่เหมือนกันลองดูได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับส่วน fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ตลอดเวลาที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary และสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย